ประวิตรตอบไม่รู้ ปมตำรวจตระเวนชายแดน รีดส่วยลูกน้อง ถามกลับจะให้ตนทำยังไงพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเมื่อวันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์ว่า ตนไม่รู้เรื่องที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ร้องเรียนว่าถูกผู้บังคับบัญชาเรียกรับเงิน พร้อมทั้งตอบว่าเป็นเรื่องของเขา เขาทำด้วยตัวเขาเอง แล้วจะให้ตนทำอย่างไร เพราะที่ผ่านมากำชับตลอดเวลา ซึ่งแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน ก่อนหน้านี้มีผู้ร้องเรียนคนหนึ่ง ที่เชื่อได้ว่าเป็นผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนคนหนึ่ง ส่งหนังสือร้องเรียนโดยไม่ได้ลงชื่อของตัวเอง มายังผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน อ้างว่าผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4 สั่งให้ผู้บังคับการกองร้อยทุกนายจำนวน 16 หน่วย และผู้กำกับการทุกนายจำนวน 4 กอง กำกับการนำเงินมามอบให้ทุกการประชุมประจำเดือน